ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่า True ห้า จี ตึงตรา ทุกเวลาเร็วแรง Welcome to เชียงใหม่เจ้า ทรูแต่แต่ ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ แข่งเรือยาวประเพณี ข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่อง ตำนานเมืองชาละวัน True ห้า จี แรงขั้นสุด Welcome to พี่ True เนอะ พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม สัญญาณซิ่งถึงใจ True ห้า จี ลื่นไหลทั่วเมือง Welcome to ขอนแก่น ทรูอีหลี เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ สัญญาณไม่ขาด ต้อง True ห้า จี Welcome to อุบลราชธานี True เด้อ เมืองปราสาทหิน หินภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา เลอค่า True ห้า จี Welcome to บุรีรัมย์ True เฮ้ ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทอง สัญญาณเร็วเรืองรองต้องของ True ห้า จี Welcome to ภูเก็ต True นี้ เมืองร้อยเกาะ เงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง True ห้า จี เร็วแรงจัง Welcome to สุราษฎร์ธานี True อย่างแรง ทะเลงาม ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวาน สัญญาณดี True ห้า จี กระจาย Welcome to ชลบุรี True Half ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู เสร็จ True ห้า จี Welcome to ระยอง อิ ทรูฮิ ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี True ห้า จี ประเสริฐศรีไม่แพ้ใคร Welcome to อยุธยา True เพคะ คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร นครแห่ง True ห้า จี Welcome to ราชบุรี ทรูจ้า กรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลางการปกครอง สัญญาณไม่เป็นรอง เร็วแรงกว่าใครทุกผอง ต้อง True ห้า จี Welcome to กรุงเทพมหานคร ทรูทั่วไทย ทั่วไทย ทั่วถึงทุกคน สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทรูและดีแทค